สำบายดีและสวัสดีครับผม สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ บาร์บิเตอร์ย่างตามท้องสนามหลวงนะครับผมตอนนี้ก็ มาอัปเดตนักท่องเที่ยวคือเก่านะครับผม คนหลายหนาแน่นพี่น้องครับผม อาจจะมีงานหรือเปล่าในวันนี้นะครับผม วัดพระแก้วนะครับ บาร์บิเตอร์จะเดินไปอุโมงค์นะครับ ตอนนี้ ร้อนแดดมากๆเลยพี่น้องครับ เต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะครับ ขอเป็นกำลังใจกับบาร์บิเตอร์ด้วยนะครับผม เดี๋ยวบาร์บิเตอร์มาถ่ายบรรยากาศให้พี่ให้น้องได้รับชมคือเก่านะครับผม เดี๋ยวถ่ายรอบๆ นี่พากันสาวต่างชาติถ่ายรูปกันนะครับผม โอ้ยพี่น้องครับผม บรรยากาศ ท้องสนามหลวงนะครับ ถ้าจะเข้าฝั่งโน้นจะมีงานนะครับผมงาน พระเขียวกิ่งแก้วนะครับ พระเขียว เขียวกดแก้วนะครับอันนี้บาร์บิเตอร์กับลูกกันเด้อกา ก็เลยเห็นติดป้ายนะครับนะนี่นะฝั่งโน้นนะครับผมนะ เป็นสนามหญ้านะครับ รอบๆนี้ก็จะเป็นต้นมะขามนะครับผม มีแต่ต้นมะขามทั้งนั้นพี่น้องครับผมสวยงาม จริงๆนะครับ ร้อยพันปีเนาะต้นมะขามนี่พี่น้องพี่น้องครับผม อย่าให้ เพื่อนๆพี่ๆและ เอฟ ซี ได้รับชมนะครับ ถ้าบาร์ปีเตอร์พูดผิดประการใดก็ขออภัยนำนะครับผมครั้งนี้ก็พากันนั่งเล่นนะครับผมมีโฮมต้นมะขามนะครับผม อย่าให้เบิ่มรอบๆนะครับพี่น้อง เมื่อนี้หลายลีพี่น้องครับผม หลายคักลีครับ นี่จะลงอุโมงค์เด้อพี่น้องครับผม ฝั่งนี้จะลงอุโมงค์นะครับนะ เนี่ยบาร์เตอร์ก็ยืนถ่ายนะผมนี่เนาะ ตอนนี้ทางลงอุโมงค์นะครับผม
Hello, I have t-shirt, t-shirt.
โอ้ยนี่กระรอกพี่น้องกระรอก กระรอกตัวน้อยๆนะครับ จะลงอุโมงค์ใต้ใต้ดิน อุโมงค์ใต้ดินหน้าวัดพระแก้วนะครับท่านผู้ชม ก็หลอกขึ้นไป นี่ พี่น้องชาวไทยแล้วก็ชาวต่างชาตินะพี่น้อง รอบๆจะมีต้นมะขามทั้งนั้นนะครับ สวยงามนะครับผม สนามหญ้าเขียวมากเลยพี่น้องนี่ อ๋อ เบิ่งรอบๆพากัน สาวๆถ่ายรูปเซลฟี่กันนะครับผมตากแดดนะ นี่ครับผม เนี่ยวัดพระแก้วพี่น้อง วิวสวยงามจริงๆนะครับผม อ๋อ กาลม ลมแห้งอีหลีพี่น้องเอ้ย พี่ๆเพื่อนๆ ถ้าภาพมันบ่นิ่งก็ขออภัยนำเด้อครับผม พระแก้วครับ ตรงนี้นะครับผม ถ่ายตอน กลางวันนะครับผม ตอนนี้ก็ ช่วงสิบสองโมงนะครับผม โอ้ เดี๋ยวจะถ่ายเก็บภาพบรรยากาศตอนกลางวันรอบๆนะครับ นี่พี่น้อง ฝั่งนี้จะลงอุโมงค์นะครับผม สนามหญ้าเนี่ยเขียวพี่น้องเอ้ยงามอีหลีพี่น้อง ป๊าดพี่น้องครับผมเบิ่งเอาพี่น้องมีแต่ หญ้าเขียวงาม สวยงามจริงๆนะครับท่านผู้ชม อ๋อ ลมเย็นสบายมื้อนี้พี่น้องครับผม พากันย่างมานะ ข้างนอกก็มีเด้อครับผม ข้างนอกข้างในนะครับ ว่า มื้อนี้หลายอีหลีครับผม ป๊าด หลายเป็น แบบเป็นขบวนเลยพี่น้องครับ นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติแหมพี่น้อง เพราะว่าวัดพระแก้วมีงานเนาะครับผมนะ แต่ว่า บ่าวปีเตอร์ก็บ่รู้กันเด้อครับผมว่ามีงานหยังนะ ก็ให้พี่ๆเพื่อนๆและ เอฟ ซี มาคอมเมนต์บอกบ่าวปีเตอร์ด้วยเด้อ บ่าวปีเตอร์ก็มาอัปเดตนะครับผมนะ มาอัปเดตนักท่องเที่ยวนะครับผม แล้วก็ มาเที่ยวชม สถานที่ ท้องสนามหลวงนะครับผม ป๊าด ทางพู้นพากันนั่งถ่ายรูปเลยพี่น้อง โอ้โห ตากแดดเลยพี่น้องครับ นี่รอบๆเลยพี่น้อง ครับ ถ้าด้านในน่าจะเยอะกว่านี้นะครับผม ก็ที่ชมงานนะครับ พระเขี้ยวกดแก้ว พระแก้ว ที่มาจากจีนนะครับผม อันนี้บ่าวปีเตอร์ก็บ่รู้กันเด้อ บ่าว ปีเตอร์ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะครับผม ไปรับชมคลิปต่อไปเด้อครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจกับบ่าวปีเตอร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับผม